ปะ มา มา สิพาไปขุดจิโป่มพี่น้อง พ้อหยังก็เอามื้อนี้ ได้เห็ดก็เอาเห็ด พ้อจิโป่มก็ขุดจิโป่ม พ้อแล้วพี่น้อง นี่ลักษณะฮูจิโป่ม นี่ขวยเพิ่น นี่หม่องฮูเพิ่นลงไป ขุดได้เฉพาะฮูปิดเท่านั้นเด้อพี่น้อง ฮูเปิดอย่าไปขุดเด้อ ฮูเปิดมันสิเป็นแนวอื่น ขี้เข็บหมู่นั่น ส่วนมากขี้เข็บสิลงไปกินเพิ่น นี่ก็ขวยจิโป่มพี่น้อง ขวยแบบนี้เป็นตาลึก เดี๋ยวลองขุดเบิ่งสิลึกส่ำใด ตัวอ้วนมากเลย หม่องขุดจิโป่มพี่น้อง เป็นขี้ดินทราย ใหม่ๆ จั่งซี้ขุดง่ายอยู่ดอกพี่น้อง บ่เลิกปานใด ขี้ดินทรายก็ขุดง่ายดี ที่ยายขุดไปแล้วก็บ่เลิกเด้พี่น้อง บ่เลิก ตัวใหญ่อยู่ ได้หลายแล้วเนาะ ป่นก็ป่นได้อยู่ ไผเคยกินอยู่บ่ ป่นจิโป่มพี่น้อง พ้อแล้วขวยหนึ่งพี่น้อง พู้นขวยหนึ่ง ขุดไปขุดมาก็พ้อเห็ด เก็บเห็ดพี่น้อง เก็บหม่องละดอกสองดอกก็พอแกงตั๊ว ดอกงามอยู่ ป่าจิโป่มพี่น้อง ขวยจิโป่มบ่อึด แต่ว่าคันขวยใดเป็นตาเลิกก็บ่อยากขุด เมื่อย ลางเทื่อก็ขุดบ่ถึงพี่น้อง นี่ขวยหนึ่ง ขวยบักใหญ่ สิลองขุดเบิ่งสิเลิกบ่ เป็นดินทรายหั่นเด้ ถึงได้กล้าขุดพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง สองดอก ดอกที่สอง ดอกงามๆ พี่น้อง ขุดจิโป่มก็หาเห็ดไปนำ พ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งนี่ ตาฮักแท้ โอ้ เห็ดเผิ้ง กินได้อยู่เนาะ เกิดดอกเดียว คือสิกินได้อยู่ดอก แกงรวมกัน